สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Terraria ฮะ ก็เราจะมาเอาชีวิตรอดกันในเกมนี้นะฮะ อย่างแรกที่ต้องทำตัดไม้ก่อน เพื่อเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเองนะ นี่คือพื้นฐานของการเล่น Terraria โอเค ตัดต้นนี้ แล้วก็มาสร้างบ้านกันเลย สร้างตัวครับ เออ เออ นี่แหละ การสร้างบ้านนะนะ เราต้องมีวิธี ต้องมีวิธีที่พิถีพิถันในการสร้างบ้านนะครับ เออ ถ้าเราสร้างบ้านไม่ดีมันก็ไม่น่าอยู่ แต่พอมันไม่น่าอยู่ เราก็ไม่อยากเล่น ประตู ประตู โอ้ คราฟมาเยอะเกิน เก้าอี้ ไอ้โต๊ะ เก้าอี้ กำแพงไม้ โอเค ขั้นตอนแค่สร้างประตูก่อน เออ ผมลืมบอกไป โหมดนี้นะครับ คือโหมด hardcore นะฮะ เอ้ย ไม่ hardcore master นะฮะ โลกที่สร้างอยู่ เป็นโลก master โอ้โห ปล่อย ปล่อย ปล่อยตายไปฮะ ใช่ผม โอ้ย ยังไงเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ เอ็น พี ซี อ่ะ ถ้าถามเป็นไกด์ด้วย คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย ก็อาจจะสำคัญ แต่ผมที่เล่นมานานละ มันก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ โอเค กำแพงก่อน โอ้ อยากมีฮุกแล้วว่า คืออย่างนี้เราสร้างบ้านแย่นะฮะ เพราะว่าสลามมันโดนขึ้นมาได้ แล้วไม่ควรจะให้แม่งขึ้นมาได้ มันเข้ามาในบ้าน มันจะไม่สนุก โอเค สร้างกำแพงกั้น เอ้า ต้องมาด้านนี้เลย อ๋อ งงละ อะไรคือการที่กูแค่จะสร้าง บันไดให้สวยงาม มันยากขนาดนี้เลยเหรอ ต้องสร้างคอนใช่ไหมเนี่ย นี่ สร้างประกอบอะไรชุดเกราะ เอามาป้องกันตัวเอง จากอันตราย โอเค ออกเดินทางเลย ออกเดินทางที่แปลว่าตัดไม้ โอเค โอ้ แค่จะเก็บไม้ยังไม่ได้เลยเห็นไหม นี่แหละครับ โหมดมาสเตอร์ แค่จะเก็บไม้ยังทำไม่ได้ โห ชีวิต ก็ นะ มันก็อย่างนี้แหละ แปะกำแพง แปะกำแพง เพื่อทำให้ เอ็น พี ซี มันจะได้เกิด ความเป็นจริงแล้วเราต้องฆ่าพวกสลามนะ เพราะว่า สลามนั้น จะทำให้เราได้คบเพลิง ซึ่งเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆต่อต้นเกม เพราะว่า ถึงเราจะสร้างบ้านเสร็จ แต่ถ้าไม่มีคบเพลิง ไม่มีโต๊ะ ไม่มีเก้าอี้ มันจะทำให้ เอ็น พี ซี ไม่เกิด ไม่มีไฟ ไม่เกิดแน่นอน นี่ได้มาละ ครับมา ก็อย่างที่บอกไปว่านี่มันคือ โหมด master นี่ เอ็น พี ซี กลับมาละ นี่อาวุธต้นเกมที่ดี Wooden Sword โอ้ย ชีวิต ค่าตารามเอาไปเป็นทอส ได้ตังมา ต้นเกมอย่าเพิ่งตายบ่อยแล้วกัน เห็ดพวกนี้สามารถเอามากินแล้วเพิ่มเลือดได้ ด้วยการกดปุ่ม H โอ้ เราโชคดีนะเนี่ย เราเดินทางมาก็ถึงจุดที่เรียกได้ว่า ให้ของสำหรับมือใหม่นะ บางคนเดินทางไปไกลมากกว่าจะเจอ การที่เรามาเจออะไรแบบนี้ตอนต้นเกมมันจะช่วยเราประหยัดของไปได้เยอะ ได้ล่มได้แร่มา เออ แร่เกมนี้มันจะสุ่มเกิดด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ มันเป็น คล้ายๆแร่เหล็ก ถ้า ถ้าสมมติอีกโลกหนึ่งเราไม่มีแร่นี้แปลว่าโลกนั้นจะเป็นแร่เหล็กแทนนะฮะ ตรงนี้มีที่อย่างเดียวที่ต้องระวังฮะ โนม นะฮะโอ้ย ไม่นึกเลยว่าจะดวงดีได้นะครับ สิ่งนี้คือกระทาซัมมอนนก เอาไว้เล่นสายซัมมอน เกมนี้มี สายหลายสายนะ ซึ่งสาย ถ้าไม่นับ สายแยก มันจะมีสี่สายหลัก melee summon ตีไกล แล้วก็เวทมนต์นะฮะ ก็ ก็จะออกไงเนี่ย ชีวิต โอ้จะมืดละ ช่วงต้นเกมอย่า อย่าเพิ่งไปซ่ากับตอนกลางคืนนะ โดยเฉพาะถ้าคุณเล่นโหมด master เนี่ย อย่าเพิ่งไปซ่า เพราะแม่งโหด โอเค เราเดินสำ- สำรวจดีนิดหน่อย โอเค เราเจอแร่ละ อ่า อย่าง tin ore เนี่ย เราจะไปเจอ ถ้าโลกไม่มี tin ore จะไปเป็น copper เป็นแร่พื้นฐาน โอเค เรากลับบ้าน เออ นี่ เรามียา เรากินยาเพื่อกลับบ้านได้ โอเค เราไปสร้างชั้นสอง ไม้เราไม่เยอะก็จริง แต่ก็พอสร้างได้ เพราะว่าผมไม่อยากให้ เอ็น พี ซี มันอยู่ชั้นแรก มัน มัน มันชอบเปิดประตูเอา monster เข้ามา คุณพอเข้าใจใช่ไหม ไม่ต้อง craft ก็ได้ อันนี้ผม craft มันเป็นแค่ไฟตกแต่ง ไม่ค่อยมีประโยชน์ แต่นี้จำเป็นต้อง craft Anvil เอาไว้ เอาไว้ craft อาวุธ มันจะสำคัญมากๆ โอเค เรา เราปิดช่องทางละ ไม่มี ไม่มี monster ตัวไหนเข้ามาได้ ยกเว้นผี ผีสามารถเข้ามาได้ ก็เกมนี้มีผีนะครับ ถ้าเราตายบ่อยมันจะมีผีเกิดขึ้นมา ก็พยายามทำลายหลุมศพไป อ่า สิ่งที่เราจะคราฟ อ๋อนี่ มองไม่เห็น โต๊ะกับเก้าอี้ สองอย่างนี้เป็นสิ่งจำเป็นในการนำ เอ็น พี ซี เข้ามาในบ้านนะฮะ นี่ โอ้ สว่างอยู่ ซึ่งเรามีช่วงเวลาตอนกลางคืน ถ้าอยากทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือต้องขุดลงไปข้างล่าง เพื่อประโยชน์สูงสุด และ เอ็น พี ซี จะเกิดตอนเช้านะ ไม่ได้เกิดตอนกลางคืน มันก็คงจะตายถ้าเกิดตอนกลางคืน อ่า เรามีแร่ สิ่งที่เราควรคราฟอย่างแรกคือ pickaxe โอ้ ออฟ ไม่ค่อยดี ออฟ ไม่ค่อยดี ออฟ ไม่ค่อยดี โอเค เอาไกด์ไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ขุดเหมือง โอ้โห เนี่ยแหละผมบอกแล้ว ผมไม่อยากเอา เอ็น พี ซี ลงอยู่ตรงนี้ แม่งเปิดประตู ให้มอนเข้า โอ้โห เอ็น พี ซี ผมโคตรฉลาดครับ เอาบล็อกกันเลย โอ้ เนี่ยผมบอกแล้ว อย่าซ่ากับซอมบี้ แม่งโหด เฮ้อ โอ้ย โอ้โห ซอมบี้เข้ามาอีกตัวละ สภาพชีวิต โอ้โห โอเค กลับมา ไอ เอ พี ซี ไอ้ไก่ โอเค อุดเอาไว้ มันจะได้ไม่มาอีก โอ้ ตายไปเยอะ โอเค ทำลายกองนี้ได้ มา ช่วงต้นเกมเราจะทำการ ขุดแนวดิ่ง สองช่องอย่างนี้ แล้วก็เอาเชือกที่ได้มาจากไหที่เราไปเอามาจากบ้านต้นไม้ตรงนั้น แล้วก็ขุดหิน มันจะให้เราคราฟเฟอร์แนนซ์ได้ สิบก้อนพอ แต่กลัวว่าอย่างเดียวคือไม้ไม่พอ คืนแบบ อ่า เหมือนไม้จะไม่พอ ชีวิต ก็คือต้องรอตอนเช้าอย่างเดียวเลยตอนนี้ โอ้ เชี่ย มีเมืองอยู่ใต้บ้านพอดี มันนับว่าดีไหม มันช่วยประหยัดเวลาอยู่ แต่มันไม่ค่อยดีตอนช่วงต้นเกมสักเท่าไหร่ ถ้าเป็นเหมืองที่ให้ของอ่ะ มันจะดี แต่ถ้าเป็นเหมืองแบบนี้ มันมักจะมีมอนเกิด โอ้ยแร่ เสียดายเราได้รถสปีด ถ้าเราไม่ได้รถสปีดน่าจะ ดีกว่านี้ เออลืมคาบนาฬิกา น่าจะคาบนาฬิกามาก่อน เอ้ย ตะกี้ อ๋อคาบละ นี่วางไว้ตรงที่ขุดเลย เผา แร่ทิน ในเมื่อเราได้คาถาซัมมอน เราก็จะเล่นสายซัมมอนนะ โอ้ แต่ ชุดสายซัมมอนต้นเกมไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้น จะลำบากหน่อย สายต้นตอนต้นเกม โอ้ ของดี อ่ะ ถ้าสมมติคุณขุดขุดอยู่แล้วไม่มีช่องสีเหลืองเนี่ย ให้กด control ครับ มัน มันจะเป็น ระบบขุดแบบเป็นช่อง หรือเราจะขุดจากข้างในฮะ เราขุดข้างในได้อะไรเงี้ย โอเค ได้แร่มาเยอะอยู่ โอเค โอ้ย เชือกหมดพอดี ถ้าเชือกหมดแล้วก็ไป กด อาร์ ในการขึ้นรางรถไฟนะ เออ มีแร่อะไรไหม ดูดีๆนะครับ รางรถไฟมัน เอาไว้ใช้หาแร่ นี่ โอ้ เราไม่มีเชือกแล้ว ต่อบล็อก ทุบไหเอาของ เรามาฝั่งนี้บ้าง เพื่อเพื่อเจอ โอ้ เจอเลย แร่ silver แร่ silver นี้เป็นรอง ในต้นเกมมันเป็นรองแค่แร่ อ่า ปีศาจ ปีศาจ แล้วก็แร่นรก แล้วก็แร่ทองและแพลทินัม ทำไมถึงพูดว่าทองและแพลทินัม เพราะว่าทองและแพลทินัมมันคืออย่างเดียวกัน แค่เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปร่างของแร่ ก็เหมือนกับแร่เหล็กกับลีนนั่นแหละครับ นี่คือข้อเสียของการไม่มีฮุกนะ เราก็จะขุดแร่อย่างงี้เดี๋ยวเราจะขุดแร่ให้เยอะกว่านี้แล้วเรากลับขึ้นไป ไม่ก็ตายกลับ อ้าว โอ้โห โอเค ไม่ตายกลับละ กลับเลยดีกว่า แนะนำให้พุ่งด้วยความเร็วแสงเลยนะฮะ พุ่งด้วยความเร็วเสียง เพราะว่ามันมี damage ด้วย ที่ผมรีบขึ้นมาเพราะว่าผมลืมเก็บเงิน ของในตัวไม่ตกนะครับ ถ้าคุณตั้งเป็นโหมด ในการสร้างตัวละครเป็นคลาสสิก ของในตัวจะไม่ drop แต่ถ้าคุณสร้างเป็น hard หรือ hardcore หรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่มันยากกว่าคลาสสิก ของมันจะตกนะ เราคาบอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นที่ไม้ไม่พอหรือว่าอะไร อ๋อ แร่ไม่พอ pickaxe มันต้องใช้อย่างน้อย สิบอัน ตอนนี้ก็เช้าแล้ว ออกไปตัดไม้ นี่ เรียงช่องเก็บของ อยากทำนาฬิกานะ แต่นาฬิกามันใช้ของเยอะ อ่ะ ก็ใน part แรกนะครับ ก็จะจบเอาไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าเรามัน อืม ไม่ได้ดวงดีได้ ได้ของมาเยอะขนาดนั้นใน ในเมืองต้นไม้นะ แล้วก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ก็รอติดตามชม part หน้าแล้วกันนะ บ๊ายบาย